สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับผมจะมา ดูปลา
อ่าแล้วคุณผู้ชมมาดูปลาเหรอครับ ไหนทำอันไหนชี้ให้คุณผู้ชมดูสิครับมีปลาอะไรบ้างครับ ไหนครับ อืมมันคือปลาสีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงเหรอครับมีสีอะไรอีกครับ
มี มีสีขาว
สีขาวมีสีส้มด้วยไหมครับ
มี แต่นี่มัน
สีอะไรครับ
สีส้ม
สีส้มเหรอครับ
ใช่มันลอยไปแล้วนั่น
ไหน
ตรงนี้
มันมีอะไรอีกครับ
มันมีสี
นอกจากปลาแล้วมีอะไรอีกครับ
มันมีสีส้มมันมีสีส้มอยู่
เหรอแล้วบนหัวเดอะไวท์มีอะไรอยู่ครับ บนหัวเดอะไวท์มีอะไรอยู่ครับข้างบนมีอะไรครับ มีตัวอะไรครับ มี มีอะไรครับอยู่ข้างบนต้นไม้มีอะไรครับ
มี นก
มีนก นกอะไรครับ
นกฮูก
นกแก้ว
นกแก้ว
แล้วก็มีกะอะไร
มี กะสีดูสิ
มีกระรอก
มีกระรอก
<laughs> กระรอกสีอะไรครับ
กระรอกสี สี
สีขาว
สีขาว
โอเคงั้นลาคุณผู้ชมไปก่อน ลาคุณผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนแล้วสวัสดีครับสวยๆ เก่งมากบ๊ายบาย